รถมึงแข็งไปไหนวะรถมึงเป็นอะไรวะรถมึงพิเศษกว่าคนอื่นจังวะ
มึงโลกหรอ
ร้องดิร้องดิ
พูดดิมึงพูดดิมีน้ำหมูดิสัตว์มึงพูดดิมึงพูดดิไม่นี่ล็อกรถล็อกรถดิล็อกรถดิล็อกรถดิ
ไอหมอในเมืองสนามบินล่างสนามบินล่างเจอหมอ
เราไป
ล่าง
บอกบอกบอก
สองที่เราพี่พี่
เหินใหญ่เหินใหญ่สามสี่สามสี่เหินใหญ่เหินใหญ่เลยเหินใหญ่เลยเหินใหญ่เลย
ไหวไหมหลุย ถ้าไม่ไหวพี่ไปช่วย หลุย
ได้เคสหนึ่งนะไอ้เจอหมอสนามบินล่างได้เคสหนึ่งได้เคสหนึ่ง
ไหวไหมไหวไหม
ได้ไปกิน
เดี๋ยวพี่อะไร
คุณบรรลุมัน
เดี๋ยวพี่อะไรมึง
สามเลยเหี้ยโดนเรื่องเหี้ยเหี้ยโดให้ควายเอ้ย
เออ
แตกแตกสองอย่าง
เพื่อนกูจะเคสเพื่อน
ไอ้กูเจอกูเจอเคสเพื่อนว่ะไอ้ตรงตึกปูนอ่ะมัน
โดอุ้มอยู่โดร่วง
ที่ไหนพี่ตอด
ไอ้ตึกปูนยี่สิบสี่ตึกปูนยี่สิบสี่มันมันร่วง
กำลังไปกำลังไปไปพี่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เปลี่ยนโบ
มันไล่นะ
เฮียตำรวจไม่มาที
ทำอะไรไม่ได้ อยู่ได้
โดนต่างกูโดนต่างที่อยู่
มาเยอะว่ะ มาเด็กสัตว์มาวัดภูมิกันหน่อย มาเด็กสัตว์ มาดิเฮีย แลมโบกินี่ไม่กระดอ มาดิมาดิ เอากูเดี๋ยวเพราะกูตัวปวดจัดอะ มาเดี๋ยวครับ เอากูไม่อยู่เดี๋ย เอากูไม่อยู่เดี๋ยวหนู เอากูไม่อยู่เดี๋ยวหนู เอากูไม่อยู่เดี๋ยว พ่อมึงเอากูแล้ว
ความความมาเนี่ย
เหี้ย ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้มันจับกูอย่างเยอะ กูว่า โอ้ยเหี้ยโดนว่ะ
ตีตีตี โจนโยนกูบัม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 พังแน่พังแน่ดิ
ฟังเหรอ ไหวเอาอะสองพวงอะ ไหวเอา
เพชร
กูมันไล่กูเป็นสิบมันไล่กูเป็นสิบ
พี่มอสกลับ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 พี่มอส
ครับพี่
ล่าสุดขับเข้าเมืองฝั่งทะเล เวียนเวียน ตำรวจไล่อยู่
กูแตกนานแล้วไอ้สัตว์
เย็น
โอ้ยเหี้ยแม่งเยอะจังวะ โอ้ย
เอาแม่งดิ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 สัตว์พูดดิพูดดิพูดดิ
กูจะขับสอง
ตกแน่ตกแน่มันไม่ไหวมันไม่ไหวมันไม่ไหวพังแน่พังแน่ไอ้เหี้ยขยะรถมึงแข็งไปไหนวะรถมึงเป็นอะไรวะรถมึงพิเศษกว่าคนอื่นจังวะไอ้ขยะ
ร้องดิร้องดิ
พูดดิมึงพูดดิมีน้ำหมูดิสัตว์มึงพูดดิมึงพูดดิแม่นี่ล็อกรถล็อกรถดิล็อกรถดิล็อกรถดิ ไอ้สัตว์มีน้ำหัวมึงมีน้ำหัวเหี้ยขยะมึงพูดดิมึงพูดดิอย่างงี้มึงพูดดิมึงพูดมึงพูดกูบอกให้มึงพูดมึงพูดดิไอ้ขยะมึงพูดดิมึงเอ่ยปากมาดิมึงเอ่ยปากพูดมาดิควายมึงพูดดิ
เป็นไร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 
กูบอกให้มึงพูดมึงพูดดิไอ้สัตว์มึงพูดดิสัตว์มึงพูดดิดิพูดดิควายตายเปล่ามึงตายเปล่าไอ้ควายพูดดิเชี่ย ไอ้โดโดสวัสดีโดสุภาพสวัสดี
โอ้เฮีย
สามสี่ตกอ่ะนะสามสี่ ไม่สามสี่หลุดเหรอ
คือแก๊งมึงเสี่ยวเว้ยแก๊งมึงแม่งเสี่ยวจัดเลยขนาดขีดหรือว่ามูลเขียนนะอ่าสามสี่
ไอคีนเอาไอไอเบียร์วะพี่ ไม่ผมมีศพใหม่
อืม ล็อกรถไหมครับล็อกครับล็อก ผมกดล็อกไปแล้วไงเนี่ยเห็นปะ กดล็อกรถไปแล้ว สามสี่
พี่ติมอยู่ไหนพี่ติม
มันมันร้องไว้รถมึงถึกไปไหนไอ้เหี้ยมึงยังไม่ชนกูเลย ลองรถถึก
เจอเจอ
สภาพ
เจอตีนตีนพระรามแปดดูไว้ก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่กูจะคุยกับพี่ติม
รถมึงถึกไปไหน
ไอ้ตีนสะพานดูไว้อะฝั่งบ้านดูไว้อะ ผมผมมีศพมันนะศพหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ห่อ ศพอาสามสี่อะ
ลองรถมึงแข่งรถมึงก่อนพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ
ไอ้ไหนพี่ติมอยู่ไหนพี่ติม
กูแทงเก่งจังคิดอะไรไม่มีผิดไปเปียกมึงไปก่อนเลย เห็นแล้วคันหูคันตา มันเบียวอะไรของมันเออ เดี๋ยวพี่ปลดให้นะหลังรี่ ขอพัดลมหน่อยดิดุย ฝนหยุดตกยัง ขอโทษทีแล้วกันถ้าหักหน้าไปนะพี่ขอโทษขอพี่ปลดให้
เออตำรวจหน้าบ้านเยอะนะ ตำรวจหน้าบ้านเยอะตำรวจหน้าบ้านเยอะ เอ้ยตำเอ้ยที่ที่บ้านนะที่บ้านตำรวจมาไล่พี่นะที่ยังไม่ได้ห่อนะศพอ่ะ ตำรวจเยอะตำรวจเยอะ ตำรวจมาไล่มาไล่มาไล่พี่อ่ะศพยังไม่ห่อ
เปียกแหลมบ่อยเกินขออนุญาตยิงตามปากมันมันไม่มันก็ไม่เอาสนุกกันแหละแต่ว่ามาตอนที่ผมอารมณ์เสียไง เหม็นแหลมอะ ไปเลย แต่พี่ปลดให้ แต่มันต้อง หลังนี่นะ ก็ผมยังพูดอยู่ผมยังกดตัวเองพูดว่ามันเป็นไรเป็นไรมันจะให้กูพูดอะไรอ่ะ แม่งไม่ห่อผมด้วยเนี่ยหมอ มันให้ถือศพไว้เลย
มีฮอในเมืองนะมีฮอในเมืองนะ มีฮออยู่หนามกอล์ฟมีฮออยู่หนามกอล์ฟ มีฮออยู่หนามกอล์ฟมีกอมีฮออยู่หนามกอล์ฟ
ไม่ได้งอน สามสี่หลุดมันจะหลุดได้ไงผมกดล็อกไปแล้ว ถูกปะล่ะก็ดูเด็กก็ลองกดไปดูดิ คนดูลองย้อนไปดูให้ผมหน่อยดิ ได้ไหมว่าผมกดล็อกไหม เอาลองดูดิ ผมล่วงปุ๊บผมผมล็อกเลย มาดูดิ หลุดก็หลุดไม่เป็นไรกูก็พาวเพราะกูมั่นใจว่ากูล็อกไปแล้ว
เอ้ยบ้านบ้านเข้าได้ปะบ้านเข้าได้ปะ ศพที่ไม่ห่อศพที่ไม่ห่อพี่จะเข้าบ้านนะ
มันไม่หลุด เออ โหมันเอาศพเล่นกันหมดเลยมันไม่สนใจตำรวจแล้วเนี่ย เล่น no สน no care เลย ไอ้บอสไม่ลากบอสไล่เคส ไล่ตามหาตัวหลุด กับแลมโบ ไอ้มันไม่อุ้มสักทีวะไอ้เหี้ยจะได้กดเคสได้นะไอ้เหี้ย โอ้ย
เฮ้ยเขาถามเลเบลไหนเขาถามเลเบลไหน
วายร้ายโดนได้ไง เอ้ยจะห่อมึงก็ห่อเถอะ ให้หัวเอฟนีมันนำไว้ก่อนเลยเฟียโก้เนาะ เฮ้ยห่อดิ เขาดูว่ามันจะห่อผมไหมเนี่ย หรือไม่ห่อคาตีน
ที่บ้านอย่างเยอะเลย
โอ้ยเหี้ย เออห่อเลยน้อง โชว์โหดหน่อยดิ ขอจะเปิดเพลงเก่งแป๊บตำรวจจะได้มาเจอ พี่เดี๋ยวพี่ปลดให้นะโอเคไหมไม่ต้องงอนพี่อา พี่ไม่ตีขนาดนั้นพี่รักทุกคน มึงเห็นเมนไอ้เปียกป่ะมันโดนแบนมันโดนแบนแล้วทุกคนเห็นไหม เห็นเมนเปียกบ้างไหม